โชคชะตาที่แสนเศร้าของนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบล2 คน โดยคนหนึ่งได้รับในปี 1902 ส่วนอีกคนหนึ่งได้รับหลังจากนั้น 28 ปี และทั้งสองคน ก็ได้รับรางวัลในสาขาเคมีเหมือนกันด้วย ชื่อของคนแรกคือเอมิลฟิชเชอร์ ส่วนอีกคนหนึ่งคือฮันส์ฟิชเชอร์ เอมิลฟิชเชอร์ได้รับรางวัลตอนอายุ 49 ปี ส่วนฮันส์ฟิชเชอร์ได้รับรางวัลหลังจากนั้น 28 ปี ก็รับรางวัลตอนเขาอายุ 49 ปีเช่นเดียวกัน ไม่น่าเชื่อเลยว่าชีวิตของฟิชเชอร์ทั้งสองจะคล้ายกันทั้งตอนที่มีชีวิตอยู่และตอนตาย เอมิลฟิชเชอร์เกิดที่เมืองบอนเยอรมันตะวันตกในปี 1852 ส่วนฮันส์ฟิชเชอร์เกิดหลังจากนั้น 29 ปี และบ้านของเขาก็อยู่ในแฟรงก์เฟิร์ตของฝั่งตะวันตก ฉะนั้นทั้งสองคนจึงเกิดในเยอรมันเหมือนกัน ปฏิกิริยาลูมินอลที่ใช้ในการสืบสวนสอบสวนเมื่อพบรอยเลือดจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีงานวิจัยของฮันส์ฟิชเชอร์ เขาได้รับการยอมรับจากงานวิจัยเกี่ยวกับเฮมินและคลอโรฟิลจนได้รับรางวัลโนเบลสาขาเคมี ส่วนเอมิลฟิชเชอร์นั้นได้รับรางวัลโนเบลสาขาเคมีจากผลงานเกี่ยวกับการสังเคราะห์พิวรินและกลุ่มน้ำตาล โดยการทำวิจัยโครงสร้างที่ซับซ้อนของน้ำตาล ทั้งเอมิลฟิชเชอร์และฮันส์ฟิชเชอร์ที่มีโชคชะตาหลายอย่างเหมือนกันนี้ แม้แต่ตอนตายก็ยังเหมือนกัน ปี 1919 เอมิลฟิชเชอร์ฆ่าตัวตายในบ้านของตัวเอง ส่วนฮันส์ฟิชเชอร์ที่ถูกพบศพก็ตรวจพบว่าฆ่าตัวตายเช่นเดียวกัน และสิ่งที่ทำให้นักเคมีผู้ยิ่งใหญ่ถึงสองคนต้องฆ่าตัวตายก็คือสงคราม แล้วก็ฟิชเชอร์ที่มีโชคชะตาเหมือนกันนี้ ช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ พวกเขาเคยพบกันด้วย ในปี 1908 เอมิลฟิชเชอร์เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเบอร์ลิน ส่วนฮันส์ฟิชเชอร์เป็นผู้ช่วยอาจารย์ในตอนนั้น นักเคมีสองคนต่างก็มีโชคชะตาที่คล้ายกันมาก ว่าแต่คุณมีโชคชะตาเหมือนใครบ้างไหมครับ
เอาละครับ คือบางครั้งผมเองเนี่ยก็เคยจินตนาการแบบนั้นเหมือนกันนะครับ ไม่เคยเลยครับที่จะคิดว่าฝั่งตรงข้ามนั้นมีคนที่เหมือนกับเราด้วยนะฮะ
อืม
Doppelganger น่ะเหรอ
ครับผมว่าอย่าคิดอะไรแบบนั้นเลยนะครับใช่ครับ
รู้จักไหมที่บอกว่าบางทีเนี่ยอาจจะ
ว่า
ครับ
มีคนที่เหมือนเราอยู่ที่ไหนสักแห่งก็ได้นะคะ
อ๋อฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ไม่ใช่ฝาแฝดด้วยเหรอคะ
เออมันยัง
ไม่ใช่
พรหมลิขิตหรือเปล่า
ไงครับไม่ใช่
ฝาแฝด
ครับ
ฝาแฝดเหรอครับ
แต่เป็นคนที่เหมือนกับเป็นฝาแฝดเราน่ะ
เขาเรียกว่า doppelganger เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
มีด้วยเหรอฮะแบบนั้นนะฮะ
ถ้าทางจะไม่เคยได้ยินนะเนี่ย
อืม
Doppelganger
โอ้ฝรั่งมากเลยฝรั่งมาก
โอ้
การที่ได้เจอคนที่มีความคล้ายกับเราได้ถึง8อย่างนี้มันพิเศษมากๆเลยทีเดียว
มาก ฮะ ครับผม
ค่ะ ในกรณีนี้น่าจะใช้คำว่าเหมือนมากกว่าคำว่าคล้ายนะคะ
ใช่แล้วนะฮะ
ใช่ครับใช่ใช่
ค่ะน่าจะถูกต้องกว่าค่ะ
อืมฮึ
ครับ
ครับ
ครับถ้าดูในหนังเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์น่าจะเคยเห็นการพ่นสารอะไรสักอย่างเพื่อหาร่องรอยเลือดนะครับสารนั้นเรียกว่าลูมินอลนะครับ
ฮะ
โดยสารนี้จะช่วยในการค้นหาไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับคือเมื่อมีออกซิเจนสารลูมินอลนี้จะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนแล้วก็กลายเป็นสารเรืองแสงสีน้ำเงินขึ้นมาเมื่อมีการเรืองแสงขึ้นมาเราจะรู้ว่ารอยไหนเป็นรอยเลือดนะครับ
อืมฮึ
เราจะใช้หารอยเลือดได้ดีทีเดียวนะครับ
สามารถรู้ได้เลยนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ฮะครับ
ปัจจุบันนี้ยังมีการใช้วิธีนี้อยู่เหรอคะ
ครับคือถ้าไม่มีวิธีนี้ตำรวจสืบสวนสอบสวนของเราอาจจะต้องใช้วิธีดมกลิ่นเอาก็ได้นะครับ
ดมเอาเองเลยนะฮะ
ค่ะ คุณคิมยุนยองคะสำหรับรางวัลโนเบลนี่มีประวัติยาวนานมากว่า100 ปีแล้วนะคะน่าจะมีเรื่องราวที่แปลกหรือว่าพิเศษอีกเยอะเลย
ครับ
ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยจะได้ไหมคะ เชิญเลยค่ะ
ในปี 1915 นะคะ มีนักฟิสิกส์ได้รับรางวัล2คนด้วยนะคะ โดยทั้งสองคนนี้เป็นพ่อลูกกันค่ะ คนหนึ่งชื่อว่าโรเรนซ์แบ็กส่วนอีกคนชื่อว่าเซอร์เฮอรี่แบ็กค่ะ และอาร์เธอร์คอนเบิร์กพ่อของโรเจอร์คอนเบิร์กที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาเคมี ในปี 2006 ก็เคยได้รับรางวัลโนเบลสาขาสรีรวิทยาและการแพทย์เมื่อปี 1959 ด้วยนะคะ
ครับ
นอกจากนี้แล้วยังมีครอบครัวที่ได้รับรางวัลกันเป็นคู่ด้วยค่ะ คือครอบครัวคูรีมาดามมารีคูรีที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์พร้อมกับปีแยร์คูรีผู้เป็นสามีนะคะ ต่อมาในปี 1935 อิเรเน่คูรี
ฮะฮะ
ก็ได้รับรางวัลโนเบลสาขาเคมีพร้อมกับเฟเดริกโจลอตสามีของเธอค่ะ โดยครอบครัวนี้มีผู้ที่รับรางวัลถึง 4 คนด้วยกันนะคะ
อืมฮะ ยังไงครับ
นอกจากนี้มารีคูรียังเคยได้รับรางวัลโนเบลสาขาเคมีคนเดียวในปี
อ๋อ
1911 ด้วยนะคะ เธอเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลถึง2
อืม โอ
ครั้งเลยค่ะ
โอ้
้
ครับ
งั้นก็ได้รางวัลเยอะเลยสิครับใช่ไหมฮะจะได้เงินเยอะมากเลยนะฮะ
อืม
การให้เงินรางวัลแก่ผู้ที่ได้รับรางวัลตั้งแต่ปี 1901 เป็นต้นมาค่ะ ในตอนนั้นให้เป็นเงินสวีเดนนะคะ ประมาณ 150,000 โครนค่ะจำนวนเงินในตอนนั้นเท่ากับเงินเดือนของอาจารย์ที่จะได้รับเป็นเวลาถึง 25 ปี
เงิน
โอ้โ
เลยนะคะ
เดือน
หแม่เจ้า
25 ปีเลยเหรอครับเนี่ยโอ้โห
ใช่ค่ะ
แก่เลยฮะ
มัน
แล้วก็จำนวนเงินไม่ได้คงที่เหมือนเดิมนะคะ
ครับ
เพราะมันก็ต้องมีเรื่องของดอกเบี้ยหรือค่าครองชีพมาเกี่ยวข้องด้วย ปัจจุบันเงินรางวัลอยู่ที่ 10 ล้านโครนค่ะ
โอ้โห
เงิน 10 ล้านโครนเนี่ยก็เป็นเงินสกุลสวีเดนด้วยนะคะ
ครับ โอ้เหรอครับแล้วเป็นเงินไทยเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าเอา 10 ล้านโครนมาเปลี่ยนเป็นเงินบาทไทย
ครับ
ก็จะอยู่ที่ประมาณ 44 ล้านบาทค่ะ
โอ้โห
ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับอัตราการแลกเปลี่ยนด้วยนะ
เยอะ
โอ
คะ
ใช่ครับครั้บ
ฮะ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 
อ่าครับ